จ้าทักทายสวัสดียามมื้อเช้า สำบายดียามมื้อเช้าวันพุธเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเพื่อนพ้อง ป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ บรรยากาศท้องฟ้ายามมื้อเช้า สวยงามมากค่ะ มื้อนี้ยายนี่บอกมาเล่นทงไฮ่ทงนา ต่างมาเบิ่งว่า ฝนตกมาน้ำขังป่าเขาบ่ค่ะ เขาขึ้นงามจำไดเนาะค่ะ ก็ตอนนี้ก็มาเบิ่งละค่ะยามมื้อเช้าบรรยากาศท้องฟ้าก็สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ ในในไฮ่ในนานี่ป่าเขาก็มีน้ำขังอยู่ค่ะ สมกับว่าฝนตกมาสองมือสามมือเลี่ยนกันถึงสิ แห้งแน่บ่แห้งแน่ ก็ทำให้น้ำขังป่าเขาอยู่ค่ะ เขาน้ำสามปลาในไฮ่ในนาเฮาก็สดชื่นค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศท้องฟ้ายามมื้อเช้ากะ เห็นก้อนจีฟ้าตะเวนกำลังขึ้นโอ้สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ออกมา ย่างเล็ดออกกำลังกายน้ำค่ะ นี่คือบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะตอนเช้าของวันพุธนะคะพี่น้อง ท้องฟ้ากะ มีขีฟ้าก้อนเมฆลอย อยู่บนท้องฟ้า พร้อมกับแสงตะเวนกำลังขึ้นเนาะค่ะแสงตะเวนกำลังขึ้นแสงตะวันกำลังขึ้นยามเช้าเนาะค่ะ ดูสวยงามข้างบนของท้องฟ้ากะ ซื่นค่ะเห็นแล้วก็สดชื่นแจ่มใส ออกมาสัมผัสอากาศยามมื้อเช้า ความสดชื่นของอากาศเนาะค่ะ ทำให้จิตใจเฮาดีขึ้นแจ่มใสเนาะค่ะยามมื้อเช้า บ่คืออากาศยามกลางเว็นเด้อค่ะอากาศยามกลางเว็นมันร้อนเนาะค่ะ แต่ว่าก็ดีแล้วค่ะฝนตกมาแล้วก็ซื่นหลายเติบแล้วค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าทุ่งไร่ทุ่งนา จักหน่อยก็สิมี ปลาเด้อค่ะพี่น้อง ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มันก็เป็นจังซั่นเด้อค่ะพี่น้องแต่เก่า จักหน่อยก็สิมีปลา บ่อนน้ำไห้น้ำหน้าเนาะค่ะ พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวชนบทของบ้านเฮา เพิ่นก็สิได้มา ใส่เบ็ดเนาะค่ะใส่เบ็ดหาปูหาปลา ไปเป็นอาชีพไปขายไปไว้ทายางทากินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศยามมื้อเช้าทงไร่ทงนา เห็นแล้วก็สดชื่นแจ่มใสสวยงามมากค่ะ ยามเช้าพี่น้องบางคนเพิ่นก็ ออกไปไร่ไปนาเนาะค่ะไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ ไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ ไปเบิ่งว่าน้ำหลายบ่อน้ำไร่น้ำนาของแต่ละคนเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ เตรียมพร้อมที่จะเอาปุ๋ยบ้านนะคะเพราะว่าไม่มีน้ำขังแล้วแม่ค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมพร้อมที่จะเอาปุ๋ยมาหว่านแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับหน้ายานิ่มพึ่งวานค่ะ บ่ท่านไปเบิ่งอยู่ค่ะมาเบิ่งหน้าพี่น้องเด้ค่ะมาเบิ่งหน้าเพิ่น เห็นท้องฟ้ามันสวยงามก็เลยเฝ้ามาเบิ่งหน้าเพิ่นมาถ่ายคลิปมาย่างออกกำลังกายไหมค่ะพี่น้อง ทางกำนี้ก็คือจังมีขี้ป่าคือฝนที่ตกมาล่ะเนาะ อาจจะตกอีกค่ะพี่น้องเพราะเมื่อวานก็ลิ้นอยู่กลางเว้นไหม เมื่อวานอากาศก็ดีอยู่ค่ะบ่บ่ฮ้อนไหมค่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะเพราะว่า อากาศยามมื้อเช้ามันสดชื่นก็เลยมา ถ่ายบรรยากาศมาออกกำลังกายยามมื้อเช้านำค่ะมาเดินออกกำลังกาย ยามมื้อเช้าอยู่ข้างทงไฮ่ทงนาเอาคลิปมาฝากเพื่อนแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ